ครับ แบบไปถึงรากเรายอมเหนื่อยครับ เพียง10คือเอาตรงๆอ่ะ คอร์สที่ผมสอนมา15วันใช่ไหมแต่ผมใช้เวลา15ปีนะ ในการมั่วมา มั่วมาหมายความว่ามาถึงไม่ใช่รู้ทั้งหมด มาถึงเนี่ยคือเจ็บปวดมาทั้งหมดครับ จนได้มา15วัน ผมเลยตั้งชื่อคอร์สนี้ว่าทุ่นเวลา15ปีสร้างคัมภีร์15วัน สาเหตุที่ตั้งชื่อเพราะผมจะทุ่นเวลาให้คุณ และคนที่เรียนครับ ก็การันตีครับว่า ทุ่นเวลาจริงๆ คราวนี้ครับ การที่หลายๆคนบอกอยากเข้าถึงจิตวิญญาณนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น ผมก็จะถามคุณตรงๆครับ เพื่ออะไรครับ คำตอบที่จะได้แบบไม่โกหกกันเลย ไม่รู้คุณจะโกหกผมหรือเปล่า คำตอบที่จะได้ก็คือ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อที่จะร่ำรวยขึ้นหรือไม่ เพื่อที่จะเป็นสุขสงบมากขึ้น เพื่อที่การเงินการงานความรักสุขภาพดีขึ้นหรือเปล่า สุดท้ายแล้วก็กฎแรงดึงดูด ถ้าคุณไม่สามารถใช้ได้ ทุกอย่างก็เฟลก็เกมหมดครับ ไม่สามารถ ช่วยในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณจะไปฮิลเท่าไหร่ คุณจะไปจิตวิญญาณกี่รอบก็ไม่มีทาง ผมเลยกล้าพูดแล้วกันนะ ในเส้นทางที่ผมเดิน ผมเริ่มต้นด้วยกฎแรงดึงดูด ผมก็เลยสอนคุณเริ่มต้นด้วยทางที่ถูกต้องตรงนี้ จะได้ไม่หลงทาง คำว่าหลง